นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆ
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่ นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆเลย
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆเลย
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ
นี่เด็ก
นี่คือความรักความเมตตาที่มอบให้กับน้องเติ้ล
โอ้สองคนนะรวมมาตรงกลางได้ไหม
เอาอย่างนี้
คนละครึ่งทาง
เต้นฟังพี่
อ่ะ
เราต้องเล่นให้กระชับและฉับไว
ครับ
รับตรงซ้ายเสร็จแล้วรีบไปรับทางขวาให้ไวที่สุด
ไวๆเลย
ไวๆเลย
ลิเกเล่นไว
ลิเกเล่นไว
หนึ่ง
สองสาม
นี่ครับ